ครับขออนุญาตแจ้งกำหนดการอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับกำหนดการนะครับในพิธี พุทธาภิเษกพระกิ่งพุทธโสธร รุ่นประวัติศาสตร์หนึ่งร้อยเก้าปีของกรมตำรวจนะครับณวัดเขาตะเครา อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะครับซึ่งในวันนี้ตรงกับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งพิธีจะเริ่มในเวลา สิบสี่นาฬิกา เก้านาทีหรือว่า สองโมงเก้านาทีนะครับ เมื่อได้ กำหนดการแล้วนะครับจะได้กราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ พลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญ รองผู้บัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ ประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ หลังจากนั้นพิธีกรจะได้ อาราธนาศีลนะครับ และหลังจากรับศีลนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะได้กราบอาราธนาพระครูพุทธรัตนภิบาลเจ้าวัดวัดเขาตะเครา ที่ปรึกษาเจ้าคณะ